ตอนนี้นะครับอยู่ ยมราชนะเส้นที่สิไปลังข้างนะครับ สิพามาชมมาเที่ยวทางพี่เบิ้งนะครับ เพราะว่าโดนๆจังมาเทื่อนึงแล้วก็บ่ค่อยได้ถ่ายลงปานใดนะครับเส้นทางนี้ มื้อนี้บ่มีฝนนะครับและก็บ่มีครึ้มเพราะแดดร้อนขนาดเลย คืออากาศเปลี่ยนเร็วขนาดเลยนะครับ ตรงข้างหน้านี่มันจะไปลังคังนะครับหรือว่าไปชายแดนเวียดนาม นะครับ ผมผมมัก มักหมู่บ้านแถวนี้แหละนะครับ หมู่บ้านกับเจ้า ธรรมชาติดีนะ บ้านห้วยเย็นนะครับคือบ้าน คิดว่ามาอากาศที่เย็น ที่ครึ้มนะครับ โบครึ้มนะครับอากาศร้อนร้อนแห้งขนาดเลย ฝนหาแต่เศร้าว่างมือสองมือนะครับ เส้นนี้เป็นเส้นถนน มีวิวภูเขาสวยงามนะครับ อยู่หลังหมู่บ้านเนี่ยเป็นภูเขาก็เลยสองฝั่งทางนะครับแล้วก็ช่วงป่าเขียวป่าเข้าเขียวนะครับตรงนี้ ก็ติดตามส้มระว่างเดินทางไปเรื่อยๆนะครับว่าเฮาสิไปฮอดใส่นะครับ นี่ครับ บ้านนี้เพิ่น มีหลังเพื่อนเป็นภูเขานะครับงามขนาดเพื่อนเจ้าก็อยู่ในทุ่งนานะ สวยงามนะครับ ไปหลายที่หลายจุดก็แปลกตาไปเรื่อยๆนะครับ แต่เจ้านี้คือมี หลังเฮือนมีวิวภูเขาลักล้านนะครับความสวยงามลักล้านเลย ตอนนี้มาฮอด บ้านท่าพระนะครับท่าพระ มื้อนี้ท้องฟ้าสวยงามนะครับ เฮือนผากระแตะนะครับยังอยู่ยังมีหลายอยู่นะครับทางนี้ ระหว่างทางเนาะ อันนี้ชายแดนเวียดนามก็อีกประมาณสามสิบเอ็ดกิโลนะครับ อันนี้เป็นเส้นเข้าไปบ้านอีลานนาทานนาฮีนะครับเส้นนี้ เข้ามาเบิ่งหมู่บ้านก็จะเอาบ่ได้มาดนเติบแล้วนะครับ ตรงนี้บ่ฮู้ว่าบ้านหยังนะครับแต่ว่าป้ายเข้ามาเพราะว่าบ้านอีลานแต่แม่นอยู่บ่ อันนี้ บ้านกับเจ้าก็ยังอยู่กับธรรมชาตินะครับสวยงาม ที่เข้ามานี่ล่าสุดกับพวกแหละก่อนสงกรานต์นะครับ เห็นเด็กน้อยเขาเรียนสง ฉลองสงกรานต์อยู่โรงเรียนอยู่ เมียง อืม เอากะ มาชมบ้านเรือนกับเจ้านะครับตามหมู่บ้านเออ เด็กน้อย มีร้านขาย ขายกับข้าวอยู่นะครับขายของกินเครื่องกินอยู่ อันตอนน้ำท่วมมานะท่วมท่วมสูงด้วยน้ำ เดี๋ยวใช้เบิ่งร่องรอยน้ำท่วมนะครับ ยังหาร่องรอยน้ำท่วมให้เบิ่งบ่เห็นอยู่นะครับ <laughs> อันนี้ก็เข้าไปไกลเติบนะครับกดที่ฮอตอ่าบ้านทางเข้าบ้านนาฮีนะ อืม อิ้วผู้สาวผู้สาวสองคน ผู้สาวถึกใจเลยหัวแฮ่แฮ่แฮ่ ข้ามครัวสะพาน สะพานเหล็กรองด้วยไม้นะครับ โอ้ยโอ้ย ปึ๊บปึ๊บ ฝนตก ฝนตกลงมาแบบใหม่ๆเนาะเฮ็ดให้ป่าไม้เอียงเขียวๆแบบนี้ พอหลังฝนเซาตกแบบนี้นะครับ มันก็เลยสวยงามนะครับ ป่าไม้เขียวท้องฟ้าสดใสนะ บ้าน เส้นบ้านนาฮีกะหลายคนก็เคยมาแล้วนะครับบางคนอาจจะ บ่ได้ถ่ายเนาะบางคนนะ บางคนอาจจะเคยเห็นคลิปต่างๆของคนอื่นแล้วนะ โอ้งัวดำขนาดเลยนะครับ หมู่บ้านนี้สุดยอดเลยแถวนี้ นี่เฮือนกำลังสร้างนะมันเฮือนไม้ใหญ่ขนาดเลย สูง แถวนี้เพิ่นอยู่กับธรรมชาติเนาะงามขนาดเลย อยากเห็นบรรยากาศตอนเช้านะคือสิคักนะครับ โอ้เบิ่งเฮือนหลังนี้แฮ่งคักตากระแตะ โอ้โอ้โอ้ย เนี่ยร่องรอยน้ำท่วมขึ้นมาก็ยังอยู่อยู่ นะมันมีงาน อันนี้เป็นขัวสะพานจุดที่สองนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้ว เดี๋ยวนี้ก็จะคือสิใช้ชีวิตแบบ slow life นะครับ ใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆนะ ก็เจ้าอยู่กับธรรมชาติเลยนะ ธรรมชาติ สวยงาม ผู้สาวมีนี่ผู้สาวก็งาม เงินเก่าปะ โอ้ยโอ้ย ที่ดิน มีอย่างน้อยยาย โอ้เข้าเฮีย <laughs> ยายเก็บเข่า เข้าเฮียนะครับกินเนี่ย นี่ครับเรือเรือตามทางก็เห็นเรื่อยๆนะครับ ช่วง ช่วงน้ำท่วมเนาะเรือเพิ่นก็เลยต้องได้ใช้นะครับจำเป็นอย่าง ใหญ่เลยล่ะ อ่ะจอดพักก่อนนะฮ้อน มีท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ใสจนฮ้อน ฮ้อนแบบสุดยอดเลยนะมื้อนี้ แต่ฮ้อนๆอบอ้าวไปนี่บ่แน่นะครับหลังจากนี้ไปฝนอาจจะตกแห้งก็ได้ <laughs> แล้วก็ได้อุ้มไปนั่นน่ะนะ แล้วจนได้อุ้มเอานะ งัวบ่ยอมเมื่อเพิ่น อุ้มงัวเมื่อเลยเรา <laughs> สงสัยงัวน้อยเมื่อยนะ บ่ไหวแล้วไป อุ้มค่อยแน่วะ กับแพงวัดกับเจ้าสี่จุดชุดชาติขนาด นี่งัวดำข้างหน้านี่นะครับ เออ <laughs> ห้องทักทายว่าบ่ เป็นลานเดินกว้างงามขนาดเลยนะครับเจ้า อันนี้น่าจะเป็นบ้านนาทานหรือเปล่านะครับอันนี้ เพราะเลยทางเข้าบ้านนาฮีมาแล้ว คลิปนี้ก็สิพาเบิ่ง เส้นทางนะครับชนบทนะ ไปเรื่อยๆเลย แถวนาอยู่เด้อแถวนี้นะครับ งัวเต็มเลยวันนี้ โอ้ระหว่างทางนะครับ เห็นควายเล่นน้ำก็อยากเล่นน้ำเลยนะอากาศร้อนๆแบบนี้เบิ่ง สลาดนะครับ ควายตัวอื่นที่ผ่านมาตากแดดเบิดอยู่นี่มันมาเล่นน้ำอยู่ห่มไหมนะ ความสลาดของควายนะครับ อ่ะระหว่างเดินทางเราก็ จอดเบิ่งอย่างเรื่อยๆนะครับอันนี้เขตห้อยน้ำท่วมเด้อนี่ขึ้นหัวเทิงโพอันนี้มันแห้งแล้วกะโอเคเข้าไปได้แล้ว